วันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Minecraft สร้างบ้านตัวเองอีกเช่นเคยนะครับ อี พี สอง เราก็จะมาเอสมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วันนี้ผมไม่ลืมนะครับวิ่ง speed ด้วยนะครับ สาม สอง หนึ่ง let's go ขอบคุณที่ดูมาถึงครึ่งทางแล้วครับ แล้วก็ขอ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปดูกันต่อเลย บ๊ายบายครับ